สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงรายเดือนนะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ การงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรานะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร เรามาเริ่มที่การงานการเงินแล้วก็โชคลาภกันเลยนะคะ มาลุ้นไพ่กันนะ ได้9ไม้นะคะ ได้เดอะซัน 8เหรียญค่ะ The Tower นะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนะคะหรือจากภายนอกเข้ามาหรือยังไงก็ตามแต่นะคะความเครียดความกดดันในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะแต่ถามว่าจะรับมือได้อย่างไรนะต้องมีความหวังไว้เสมอนะคะยังคงทำในสิ่งที่คุณต้องคือจำเป็นต้องทำนะคะอย่าง8เหรียญขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่ายังต้องขยันยังต้องทุ่มเทยังต้องอดทนเพื่อทำในสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดนะคะโดยที่มีความหวังไว้เสมอว่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะมันมี The Sun ขึ้นมานะคะการเปลี่ยนแปลง The Sun The Tower พวกนี้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นจาก ลักษณะการทำงานหรือบางท่านเปลี่ยนงานบางท่าน เปลี่ยนตำแหน่งนะเปลี่ยนความรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะทำให้คุณเครียดคุณกดดันคุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันใช่เหรอมันดีแล้วเหรอหรือมันจะดีไหมขอให้มั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีสิ่งดีๆมีความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้น เราต้องลุยต่อไปนะคะอย่าท้อแท้อย่าท้อใจแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยทำไมมันเหนื่อยจังเลยเนี่ยเราทุ่มเทมาตั้งเยอะแล้วนะคะทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โน่นนี่นั่นเราไม่เอานะคะเราไม่ตีอกชกหัวนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารมันอาจจะมีความล่าช้ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนไม่เป็นอย่างที่เราคิดไม่รวดเร็วนะคะมันจะช้านะคะทั้ง8เหรียญทั้งเดอะซันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างเชื่องช้าแต่มันจะมั่นคงต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นอดทนทำในสิ่งที่คุณทำต่อไปนะคะแล้วก็ตั้งสติดีๆนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันให้มากนะคะเรียกได้ว่าแต่ละวันนะคะของเดือนมิถุนายนทำงานในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะผลลัพธ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูแลของมันเองนะคะทำดีที่สุดแล้วผลลัพธ์มันต้องดีนะถึงแม้มันจะช้าแต่มันจะดีแล้วก็มั่นคงต่อไปในอนาคตนะคะในเรื่องของการเงินนะต้องบอกว่ามิถุนายนรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าคุณมีวิธีหามานะ เงินก็มาจากงานนั่นแหละแล้วคุณจะเจอช่องทางใหม่ๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะแบบว่า เหมือนกับว่า บางท่านนะถ้ามองในแง่ดีสุดๆเลยนะคะอันนี้ต้องบอกว่ามองแง่ดีสุดๆคือคุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะหรือบางทีเงินซึ่ง ซึ่งก็เป็นเงินที่เราสมควรจะได้รับนั่นแหละนะ หรือบางทีเราอาจจะเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆแล้วเงินเข้ามาเยอะนะคะสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้เลยทีเดียวนะคะแต่พอปลดหนี้ได้มันเหมือนกับว่าขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นเราตัดบัตรนี้บัตรนี้นะสมมติคุณมีอยู่ 3-4 บัตรเงี้ยตัดบัตรนี้ตัดบัตรนี้ไปอะไรเงี้ยโอเคละ ผ่อนคลายสบายใจไปละสำหรับ2บัตรนั้นแต่ว่า ในส่วนของเงินที่จะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอาจจะทำให้เกิดปัญหาบ้างอาจจะกังวลว่าเอ้ยถ้าเราตัดไปเนี่ยเราเอาไปโปะหนี้ตรงนี้ตรงนี้นะโอเคมันลดดอกเบี้ยไปนะเราลดภาระตรงนั้นไปแต่ว่าเราต้องมาประหยัดต้องมาอดออมต้องมาพยายามที่จะจัดการบริหารการเงินนะต้องวางแผนการเงินของเดือนมิถุนายนใหม่นะคะเพื่อให้มันพอใช้เพราะว่าเงินส่วนหนึ่งเราเอาไปโปะหนี้แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะว่าบางทีในแง่ดีสุดๆนะของสถานการณ์มันอาจจะมีสิ่งที่เราจะต้องวางแผนใหม่ในเรื่องของการเงินนะคะความเครียดอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะแต่ว่าก็ขอให้มีกำลังใจไว้เสมอนะคะว่า อะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสสูงมากเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะเพราะว่ามันมีทั้ง The Sun มีทั้ง8เหรียญนะคะอย่าง The Tower เนี่ยต้องบอกว่า The Tower มันเป็นไพ่ที่บอกว่าต้องออกไปในเชิงลบเป็นส่วนใหญ่นะแต่พอมันมีพวกไพ่ดีๆขึ้นมาประกอบเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีนะอาจจะได้โชคได้ลาภนะ ได้มาก้อนใหญ่ๆนะก้อนใหญ่ๆแล้วเรียกได้ว่าพลิกชีวิตก็ได้นะคะอันนี้ไม่แน่นะแต่ต้องบอกว่านี่มันเป็นเพียง ในภาพรวมนะคะมันไม่ใช่ การเปิดไพ่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนเกิดวันอังคารคนอื่นที่เขาเฮงมากกว่าเรานะที่เขาก็จะโชคดีนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันไปแล้วก็ได้โปะหนี้โปะสินนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ ชีวิตมันอาจจะพลิกผันได้นะคะแต่ก็ขอบอกว่าจะพลิกผันไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะก็ฝากคนเกิดวันอังคารไว้นะคะก็เสี่ยงโชคได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเยอะนะอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ มาดูความรักกันค่ะคนโสดนะจ๊ะ คนโสดมิถุนายนนี้นะมี The Lovers ขึ้นมานะคะโสดแบบหัวใจไม่ว่างนะคะมีคนคุยนะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะเพียงแต่ว่าแหมต้องใช้คำว่าเพียงแต่ว่านะมีแต่ทุกทีนะคะมันมีอัศวินดาบขึ้นมาด้วยไงมันเร็วเกินไปค่ะนะเร็วเกินไปที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะบางทีคนที่เข้ามาก็เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างวุ่นวายใจนะคะคุณมีปัญหาเก่าๆที่ยังต้องเคลียร์นะคะอยู่ในช่วงของการทำใจอยู่ในช่วงของการเยียวยาหัวใจอยู่ตัวเองอยู่ในช่วงของการแบบว่าอยากอยู่คนเดียวประมาณเนี้ยนะคะ ยังไม่มีการพัฒนานะคะสำหรับคนโสดวันอังคาร ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะต้องการแบบว่าเขาเรียกว่าคุยไปเรื่อยๆไม่ปิดกั้นนะคะไม่ได้ปิดกั้นใครเข้ามาคุยฉันก็คุยหมดแหละเพียงแต่ว่าอย่ามารีบเร่งนะอย่ามาเร่งว่าให้ฉันต้องตัดสินใจว่าจะคบไหมนู่นนี่นั่นฉันยังอยากที่จะอยู่โสดๆแบบนี้ไปก่อนนะคะอยากเลือกหลายๆคนไงนะ <laughs> คุยไปเรื่อยๆค่ะยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปอีกนานนะคะ ไม่ดีไม่เอานะไม่ดีไม่คบนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคุณพิถีพิถันมากนะคะโอเคโฟกัสในเรื่องของการงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วคุณเองคุณมั่นอกมั่นใจด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ดีไม่คบแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณเจอคนถูกใจเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวคุณลุยเองนะไม่ต้องมารีบจีบไม่ต้องมารีบร้อนที่จะมาเร่งรัดคุณนะคะเดี๋ยวคุณจัดการเองนะ มาดูคนมีแฟนกันนะคะ ได้2เหรียญนะคะ ได้ไพ่เดทค่ะ6เหรียญ2ถ้วยนะคะ โอเค สรุปได้2ถ้วยเนี่ยถือว่า สรุปไปในทิศทางที่เป็นบวกมากๆนะคะสำหรับคนมีแฟนนะคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะความสัมพันธ์ดีราบรื่นอยู่แล้วต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะบางทีนะมันมีปัญหาอยู่ลึกๆอะค่ะนะให้ระมัดระวังแฟนของคุณให้ดีนะคะว่าโอเคเขามีปัญหาอะไรไหมในความสัมพันธ์ เขาคือต้องบอกว่าเขาคิดอะไรเขามีเรื่องน้อยใจหรือเขาเริ่มสงสัยเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์หรือเปล่าเราต้องดูท่าทีเขาดีๆบางทีคุณสองคนอาจจะมีปัญหาลึกๆในใจที่ต่างฝ่ายต่างไม่พูดออกมาหรือเปล่านะคะมีเวลาให้กันพอไหมให้พิจารณาดีๆนะคะถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่านี่คุณเกิดวันอังคารนะเรามองในแง่ของเราถ้าคุณรู้สึกว่าเราเจอกันน้อยน้อยกว่าปกติคุณต้องรีบแล้วนะต้องรีบพูดรีบคุยแล้วก็พยายามนัดเจอใช้เวลาเจอกันให้มากขึ้นนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันสมดุลมากขึ้นนะคะ ความเอาใจใส่กันและกันล่ะนะคะเราเอาใจใส่แฟนน้อยไปไหมเขาจะน้อยอกน้อยใจเขาไม่พอใจอยู่หรือเปล่านะมีบางอย่างที่เราทำให้เขาเสียใจไหมแล้วเราทำเฉยๆเขาอาจจะกำลังเริ่มคิดอยู่ก็ได้ว่าตกลงเรารักเขาไหมความสัมพันธ์นี้ที่เขาทุ่มเทให้เรามันโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าปัญหามันจะเกิดจากความรู้สึกที่เครียดความรู้สึกที่กดดันของแฟนคุณนะคะจะทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้น ทำดีกับเขามากๆเอาใจใส่ห่วงใยเขามากๆให้ความรักมากๆดูแลมากๆนะคะทำให้ความสัมพันธ์ต้องประคองอะค่ะนะคะเพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันได้2ถ้วยนั่นหมายความว่าความรักของคน2คนที่มีให้กันมันยังดีอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงมิถุนายนอาจจะมีใครบางคนซึ่งขอมองว่าอาจจะเป็นแฟนคุณเขาเริ่มไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์จะไปต่อได้ไหมหรือว่าเราดูแลเขาน้อยไปหรือเปล่าเขาคิดว่าเขาทุ่มเทเยอะเขาคิดว่าเขารักเรามากกว่าที่เรารักเขาไหมนะคะต้องเอาใจใส่กันเยอะๆแล้วก็หาเวลาใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะคะแล้วก็เน้นที่แบบว่า ดูแลกันและกันให้มันเท่าเทียมนะคะและความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ดีนะคะ มันอาจจะเอื่อยๆไปบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารมันอาจจะเอื่อยๆไปบ้างแต่ว่าขอให้คิดว่าโอเคละเราต่างฝ่ายต่างรักกันต้องดูแลเอาใจใส่กันให้มากๆนะคะได้ไพ่ถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่แนะนำนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้เรื่อยๆอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องกระตือรือร้นให้มากนิดนึงนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าบางท่านเริ่มมีระยะห่างนะบางท่าน แฟนเหมือนกับจะนิ่งๆไปแฟนไม่ค่อยติดต่อมาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยนะคุณอาจจะเป็นช่วง เรียกได้ว่าช่วงเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะซึ่งคุณเองคุณไม่อยากเลิกคุณกำลังพยายามประคับประคองส่วนแฟนคุณก็ลังเลอยู่นะคะว่า จะกลับมาคืนดีกันไหมหรือจะเลิกกันนะคะ มิถุนายนนี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมาคืนดีกันนะคะมันมี2ถ้วยขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณเองต้องพยายามนะคะพยายามประคองให้ถึงที่สุดพยายามหาจังหวะเวลาที่จะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ โดยที่ก็ใกล้เคียงกับคนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ6เหรียญบ่งบอกถึงความเท่าเทียมในการให้การรับความรู้สึกดีๆนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไอ้ความเท่าเทียมเนี่ย บางทีเราอาจจะรักเขายังร้อยอยู่ซึ่งเขาอาจจะรักเราตอนนี้อาจจะไม่ถึงร้อยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นร้อยกับร้อยเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะ คำแนะนำนะคะ9ดาบนะ9ดาบบ่งบอกถึงความเครียดความกดดันนั่นหมายความว่าบางทีเราเครียดมากจนเกินไปเราจริงจังแล้วก็เราคิดในแง่ลบจนเกินไปเราต้องปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่างให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ให้เชื่อไว้เสมอนะมันมี10ถ้วยค่ะเรากังวลเกินไปนะกังวลว่าเขาไม่รักเรากังวลว่าเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเราต้องมองในแง่ดีแล้วคิดเสมอว่าคุณสองคนมีความรักมีความผูกพันกันมากในระดับหนึ่งนะคะไม่เลิกกันง่ายๆหรอกนะคะไม่เลิกกันง่ายๆถ้าเราคิดเอาไว้ว่าโอเคเรารักเขาเขารักเราก็ต้องพยายามนะพยายามดึงเอาความอบอุ่นดึงเอาความรักความเอาใจใส่ความเป็นครอบครัวกลับมาให้ได้นะคะหรือบางทีมันอาจจะบ่งบอกว่าถึงว่าปัญหาคืออาจจะเกิดจากตัวคุณคุณให้เวลาเขาน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณใส่ใจครอบครัวของตัวเองใส่ใจเรื่องราวของตัวเองคือบางทีเราใช้เวลาของเราด้วยภาระนะกับครอบครัวเรามากกว่าที่จะให้กับแฟนไหมนะคะเขาน้อยอกน้อยใจหรือเปล่า เขาไม่สบายใจตรงนี้ไหมนะคุณต้องพิจารณานะพิจารณาดีๆเรื่องของครอบครัวนะบางทีเราโฟกัสมาก <laughs> ให้เวลากับครอบครัวมากให้ความสำคัญมากแล้วไม่ให้ความสัมพันธ์เขานะคะอันนี้คือคำแนะนำนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะเอาละก็ ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเสียหายมากมายนักนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปค่อนข้างดีนั่นหมายความว่า มิถุนายนหน้าผลลัพธ์น่าจะออกมาเป็นบวกนะคะ ก็ต้องพยายามดูเนาะนะคะโอเคครบแล้วนะคะ กรกฎาคมนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอให้ผ่านพ้นมิถุนายนไปได้ด้วยดี แล้วก็มีความสุขทุกคนนะคะ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ